กลับมาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะพี่ตั้มในช่วงสุดท้ายเนี่ยเรามักจะมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเจ๋งๆเนี่ย
ครับผม
<laughs> เอาแบบโดนใจมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
วันนี้เรานั่งอยู่กับน้องเป้แล้วค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเป้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราคุยกันเรื่องสิวที่ที่ไม่สิวเลยนะ
ค่ะ อือหือ
อืม
โอ้โหเมื่อกี้เรามี testimonial มาด้วยนะแบบโอ้โหดูความทุกข์ใจของน้องกล้วยนะพี่ตั้มแบบ
เรื่องสิวที่ไม่สิว ครับ ใช่
สรรหาทุกสิ่งทุกอย่างมาใช้วันนี้อยากให้
ครับ
อืม
น้องเป้ช่วยแนะนำค่ะว่าในกิฟฟารีนของเรามีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบเด็ดๆบ้าง
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป้จะเน้นสำหรับสิวที่เกิดจากฮอร์โมนหรือสิวที่เกิดจากความ
ค่ะ
อืม
มันโดยเฉพาะนะคะ
ครับผม
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยการที่เรามีฮอร์โมนหลั่งออกมามากเกินไป มันก็จะกระตุ้นให้เราหลั่งน้ำมันมาบนใบหน้ามากเกิน
ค่ะ อ่า
ครับ
หน้ามันก็สิว
ไป
ที่เป็นสาเหตุ
มาแน่นอนอยู่
ใช่
ของสิวนี่แหละครับ
แล้วค่ะ
ใช่ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เป้เอามาฝากวันนี้จึงจะเน้นดูแลและควบคุมความมันบนใบหน้ามากเป็น
อืม อ
ครับ
พิเศษ
ืมโอ้ก็ดีนะพี่
นะคะ
อืม
ตั้มเอาแบบตรงจุดตั้งแต่เริ่มต้นไปเลย
ใช่ใช่
ใช่
ไม่มันก็ไม่สิวไง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเออ
ต้องบอกน้องๆมาดูมาดูตอนนี้เป็นเคล็ดลับละเอาเลยครับ
อ่า
ค่ะ
ได้เลยค่ะ ซึ่งการดูแลผิวที่มีความมันมากเป็นพิเศษเนี้ยอาจจะต้องมีหลาย
ครับ
step หลายขั้นตอน
ครับ
นะคะ
อืม
มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกในการทำความสะอาดใบหน้าก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าใบหน้าเราสะอาดและความมันเราลดลงและ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
แบคทีเรียก็จะไม่สะสม ไม่มีการ
อืม
อ่า
อุดตันและไม่เกิดสิวนั่นเอง
เออมันเป็น
อืม
นะคะ
เหตุเป็นผลเออ
ครับ
ใช่
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นในคนที่มีการแต่งหน้าก็โอเคเอ่อเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางบนใบหน้าออกไปให้หมดก่อน
ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ใช้เช็ดเครื่องสำอางโดยเฉพาะอ่า
ครับ
ใช่นะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเราก็มาทำความสะอาดด้วย cleanser
ครับ
หรือว่า
อืม
โฟมล้างหน้าเจลล้างหน้าต่างๆ
อื
วันนี้เป้เอามาฝากอยู่
ม
สาม ตัวด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
นะคะ ตัวแรกเลยก็คือ Giffarine Honey Acne Care Cleanser
ตัวที่เป็นขวดนี่
นี่เลย
ใช่ซึ่งมันจะเป็นเจลล้างหน้าสูตรน้ำผึ้ง
ค่ะ
สูตร
นั่นเอง
เป็นเจลสูตรน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง เห็นสีก็เป็นเหมือนน้ำผึ้งเลยเป็น
ใช่ค่ะ ใช
เอ๊ะน้องเป้
เจล
่
พี่ถามหน่อย คือไอ้ควบคุมความมันส่วนใหญ่เวลาเราท่องมาเนี่ย เราจะบอกต้องใช้เป็นเนื้อโฟมเนื้อเจล
ค่ะ อ่า
อืม
เนี่ยสำหรับคนหน้าแห้ง ทำไม
อืม
ใช่
อันนี้ถึงเป็นเจลอ่ะ
ครับ
ที่เอามาฝากเพราะว่าบางคนเนี่ยหน้าหน้าไม่ได้มันมากแต่ว่าอาจจะมีการเกิดสิวหรือเกิดการอุดตัน
ค่ะ อ
อืม
นะคะหรือ
ครับ
ืม
ว่าผิวของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมันแต่ระคายเคืองง่าย
ครับ
นะคะเพราะ
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นก็เลยแนะนำตัวนี้ก่อนที่เป็นเจลสูตรที่อ่อนโยนมากที่สุดก่อน
ค่ะ อ
นั่นก็คือเอ่อการทำความสะอาดความมันอาจจะไม่ได้มากนะแต่รับรองอ่อนโยนต่อผิว
ืม ค่ะ
ครับ
อ
นะคะ นอกืจากนี้เขายังมีพวกน้ำผึ้งอยู่ด้วยนะคะ
ม ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดี
อื
ชุ่มชื้นกับมันนี่คนละเรื่องใช่ไหมน้องเป้
ม
ไม่ใช่ว่าพอเป็นน้ำผึ้งปุ๊บเพิ่มความชุ่มชื้นหน้าฉันจะยิ่งมันมากขึ้นไหม
เอ่อ ค่ะ
แยกกัน
แยกกันเพราะว่าสารที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นมาจากหลาย
ครับ
ค่ะ
แบบนะคะ
อืม
สารสกัดจากธรรมชาติบางตัวอย่าง
อืม ครับ
ค่ะ
น้ำผึ้งเอง อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น
อืม ค่ะ
ครับ
ลดการสูญเสียน้ำได้
ครับ
โดยที่ไม่ได้ไปเพิ่มความมัน
อืม อ๋อ
อื
แบบนี้นี่เอง
นะคะ ค่ะ
คือผู้ใช้จะรู้สึกได้เลยว่างั้นเถอะ
แล้ว เขามีสารสำคัญอะไรที่ช่วยดูแลเรื่องสิวแล้วน้องเป้
ใช่ สารสำคัญของเขาแน่นอนมันจะมีสารสกัดที่ที่เรียกว่าไตรโคซาน
อื
ไตรโคซานนะ
ม
ใช่
พี่ตั้มอืม
ครับ
ตัวนี้ก็คือดูแลยับยั้งเชื้อแบคทีเรียเพราะฉะนั้นฆ่าเชื้อได้
อืม
ครับ
ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้
อืม
ครับ
ก็จะทำให้ไม่เกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียและเกิดสิวนั่นเอง
ค่ะ อื
อืม
นะคะ
ม
อันนี้ก็จะเป็นสำหรับหน้ามันแบบ basic
ครับ
นะคะถ้ามันขึ้นมาแบบเป็นผิวผสมและหน้ามันอันนี้เห็นชัดเจน
ค่ะ
ครับ
แนะนำเป็นโฟมดีกว่า
อืมเรียกว่าเรียกว่ามันแบบ
อืม
advance อะไร
ใช่
ครับ
<laughs>
<laughs> พอมันแบบ advance เราก็มีโฟมที่ช่วยในการเอ่อเป็นโฟมล้างหน้าอยู่หลายตัวด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะถ้าเอ่อเป็นตัว basic ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะสีเขียว
อืม
อ่า
Giffarine Acne Foam Active Young
Acne Foam Active ยังครับ
ชื่อก็บอกกันแล้วนะพี่ตั้มเออ Acne Foam ค่ะ
อ่าก็จะมีสารที่ช่วยในการควบคุมความมันแล้วก็ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย
ครับผม อืม
อืม
นะคะคนที่เป็นผิวผสมหน้ามันก็ใช้เป็นโฟมดีกว่า
อืม
น่าจะเหมาะกว่า
ใช
ครับ
่
ค่ะโฟมล้างหน้าพวกนี้เวลามันไปโดนสิวเนี่ยมันไม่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 
ไม่เกิดให้ระคายเคืองใช่ไหมอืม
ไม่เป็นไรไหมน้องเป้หรือยังไง
ก็เราก็ต้องใช้อย่างเขาเรียกว่าละมุนละม่อมหน่อย
อืม
นะคะก็คือบีบโฟมไว้ที่ฝ่ามือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้โดนน้ำนิดนึงก่อให้เกิดโฟมที่มือฝ่ามือก่อน
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วค่อยเอาโฟมนุ่มๆเนี่ยมาสัมผัสกับใบหน้า
โอ้ไม่ใช่แบบบีบมาพี่ตั้มล้างหน้าไงไหนดูดิ
อืม ไม่ใช่ไปขัดเอาใช้โฟมนุ่มนวลเหมือนกันแล้วก็
อ
อ่าพี่ตั้มฟังมา
ล้างด้วยความอ่อนโยน
่า
บ่อย
คิดว่าแบบว่าโอ้โหขยี้เหมือน
ใช่ไหมไม่มีเลย <chuckles> บางทีก็เผลอบ้างแต่ไม่มีไม่มีไม่อย่างนี้ถูกใช่
ผู้ชายก็จะชอบนะแบบ
ใช่
เนาะ
ทีเดียวจบ
แบบอยากให้รวดเร็วไง
ค่ะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วต้องทำให้อ่อนโยนต่อผิวใบหน้าสักนิดนึง
ใช่
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะใบหน้าที่เป็นสิว
นอกเหนือจากโฟมตัวที่เป็นขวดสีเขียวแล้วล่ะเรายังเห็นมีมันมีหลายอย่างเลยนะ
ค่ะบาง แน่นอนในชุดของ
ค่ะ
Idol Stacy
ครับ
อืม
ห้าสิบ อันนี้ก็จะช่วยแน่นอนดูแลเรื่องสิว
ชื่อเขาไม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่
เนาะ Idol Stacy ค่ะ
อืม อืม
ค่ะตัวนี้สารสำคัญเลยก็คือเป็นวิตามินซี
ครับ
อืม
นะคะซึ่งช่วยดูแลค่ายับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยทำให้ใบหน้ากระจ่างใสได้ด้วย
อ๋อ
กระจ่างใสด้วยครับ
ค่ะ
เรียกว่าควบคู่ไปเลย
ถ้า
ครับ
ใช่ถ้าเป็นสิวแล้วก็มีรอยด่างดำจากสิวแล้วก็อยากมีความขาวความขาวกระจ่างใสด้วยก็จะเป็นตัวนี้
อืมค่ะ อ่า ค่ะ น่าจะเหมาะกว่า
แนะนำเป็นตัว Idol Stacy ห้าสิบนี่เองนะ
เตซีนี่เอง ครับผม
ค่ะ
คะอ่ะผ่านไปแค่หนึ่งขั้นตอนเองค่ะ
อันนี้
แค่ละนี่
ทำให้ผิวหน้า
ขั้นตอนขั้นตอนทำความ
แค่ล้างหน้า
ใช่
สะอาดอืม
นะเออค่ะ
อ่ะเราเลือกเอาก็ได้อย่างที่เป้มาฝากสามตัวนี้เป็นหนึ่งในสามตัวนี้ก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะใครใช้โฟมอะไรที่ถูกต้องอยู่ถูกถูกกับใบหน้าตัวเองอยู่แล้วก็ใช้โฟมนั้นก็ได้ไม่ว่ากัน
ครับ
ลองดูว่าแบบไหนถึงจะเหมาะแล้วก็แก้ปัญหาเราได้
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วที่สำคัญขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ
ขั้นตอน
อืม
คน
ต่อไป
ใช่สำหรับคนหน้ามัน
สำหรับคน อ๋อสำหรับคนหน้ามันโดยเฉพาะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือโทนเนอร์
โทนเนอร์
หรือผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาด
อืม
ใบหน้าหลังจากที่เราล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว
อื
ครับ
นะคะ
ม
ตัวนี้เนี่ยโทนเนอร์มักจะมีการใส่สารที่ช่วยควบคุมความมัน
อืม
ช่วยกระชับรูขุมขน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ตัวที่เป้เอามาฝากก็มีอยู่สองตัวด้วยกัน
อืม
ครับ
อืม
นะคะ ตัวที่ขายดีมากขายดี
ถล่มทลาย
เรียกได้ว่าถล่มทลายนะคะ
สร้างสถิติมากมายครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น basic แต่เขาก็ได้รับความนิยม
อ่
ครับ
นะคะนั่นก็คือนี่ค่ะ
าค่ะ
Giffarine Balancing Toner
อื
Giffarine Balancing Toner ชื่อบอกแล้วเออ
ม ครับจุดเด่นของตัวนี้คืออะไรครับ ทำไมถึงได้รับความนิยมขนาดนี้
จุดเด่นคือเขาอยู่ในชุดของชุดสีฟ้า แปลว่าเป็นชุด basic พื้นฐาน
ครับ
ซึ่งมีการระคายเคืองน้อยมาก
อืม
อ
ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง
ื ม ทุกคนใช้ได้เหมาะกับทุกคนอย่าง
ใช่
ครับ
นี้อ่าค่ะ
ใช่ค่ะที่สำคัญเลยก็คือเขามีสารสารที่ช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
อืม
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ยังช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ด้วย
ควบคุมความมันแต่เพิ่มความชุ่มชื้นนะ
อืม ครับ
ใช่
อา
อ๋อค่ะ
ใช่ๆ
ค่ะ
น้องเป้พี่มดสงสัยว่าอย่างเช่นเราใช้โทนเนอร์เนี่ย มันจะออกฤทธิ์ควบคุมความมันทันทีในวันนั้นเลยใช่ไหม
ด้วยสารสำคัญของเขาแล้วสามารถออกฤทธิ์ได้ทันที
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะ แล้วก็หลังจากใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็
อืม
ค่ะ
กระชับบนใบหน้าด้วย
แล้วมันควบคุมความมันได้นานไหมเช่นสมมติว่า
อืม
อืม
เช็ดปุ๊บขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปโหรถเมล์อย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันใหม่
อยู่เป็นหลักชั่วโมงไหมหรือเป็นหลักวัน
เออ
อืมขึ้นอยู่กับแต่ละคน
ครับ
ค่ะ
นะคะ ถ้าถ้าขึ้นมอเตอร์ไซค์เลยอันนี้อาจจะเอาไม่อยู่
ครับ
นะคะอาจจะต้องมีการใช้โลชั่นหรือว่า
อืม พวกกระดาษซับมันใช้ได้ไหมน้องเป้
ใช่กระดาษซับมัน
อืม
อืม
ฉุกเฉินก็ได้ หรือว่าโลชั่นที่มีสารช่วยในการควบคุมความมันแล้วก็กระชับรูขุมขนเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับอืม
อืมแต่คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้โทนเนอร์เป็นประจำทุกวัน
นะคะ ค่ะ
มันจะค่อยๆปรับให้ผิวหน้าของเราเนี่ย มีการผลิตน้ำมันออกมาน้อยลงไหมคะ หรือว่ายังไง
แน่นอน
อ๋อ
นะคะ เขาจะมีสารสำคัญอย่างสาร
อืม
ค่ะ
สกัดจากธรรมชาติบางตัวนะคะ
อืม
ครับ
เอ่ออย่างอย่างตัวนี้เนี่ยเขาใส่ zinc พี ซี เอ
ครับผม
zinc พีซี เออ่า
zinc zinc ก็คือคล้ายๆกับสังกะสีเป็นสารสำคัญสารหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่สังกะสีที่เราเอามาทำบ้าน
อย่าอย่าไป
อ่ะ
กัน
นึกถึงสังกะสีตามรั้ว
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
นะ
เป็นแร่
คนละอย่างนะครับ
นะเออ
ธาตุ
ท่านผู้ชม
โอเค
ค่ะ
ครับ
มันเป็นแร่ธาตุ
ทำไมไม่ตั้งชื่อให้มันต่างกันไม่เข้าใจเลย เออ แล้วไงต่อคุณน้องเป้
ครับ
<laughs> มันเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากในการที่ไปช่วยลดการสร้างน้ำมันบน
ค่ะ
อ๋
อ๋
ใบหน้านะคะ
อมีประโยชน์
อถ้าใช้ต่อเนื่องเนี่ยมันจะไม่
ใช่
ครับครับ
มันเออ
ค่ะทีนี้วิธีการใช้บางคนก็สับสนกับการใช้โทนเนอร์กับ
ค่ะ
essence นะคะ
ครับผม
อืม
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยโทนเนอร์กับ essence เนี่ยวิธีการใช้เหมือนกันแต่ว่าชื่อมันไม่เหมือนกัน
อืม
เขาก็เลยเออมันต่างกันยังไงอะไรอย่าง
อืม
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะ อย่างโทนเนอร์เนี่ยก็คือเน้นการเช็ดเพื่อทำความสะอาดอย่างล้ำลึก
เช็ด
ครับ
อืม
อ่ะ
โทนเนอร์เน้นเรื่องเช็ดทำความสะอาดครับ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งเวลาใช้แน่นอนบีบใส่สำลีให้ชุ่ม
ค่ะ
นะคะ
ครับ
แล้วก็เช็ด
ไม่ แล้วก็เช็ดจากกลางหน้าออกไปข้างนอก
อืมจากกลางหน้าออกไปข้างนอก
อืม
ใช่
ครับ
นะคะเช็ดได้ทั่วใบหน้า
ใส่มือได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่าแต่ถ้าเป็น essence essence จะเน้นไม่ไม่ได้เน้นการเช็ดเหมือนโทนเนอร์ essence จะเน้นการให้สารเข้าไปในผิว
ครับ อ๋อคนละแบบ
บำรุง
อ๋อ คนละวัตถุประส
เมื่อกี้เน้นเช็ดทำความสะอาดนี้
อ่า
งค์
เน้นเรื่องการให้สารบำรุง
อ่า
ใช่ ซึ่งรูปแบบของ essence เนี่ยมันมันมันเขาเรียกว่าอะไร มันไหลได้ มันบางเบา มันเป็น fluid ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เลยต้องใช้มีวิธีการใช้ที่คล้ายๆกับโทนเนอร์ ก็คือใส่สำลีแล้วก็ ให้
ชุบเช็ดไป
ชุบเช็ดไป
ครับ
น้องเป้ผสมกันได้ไหมโทนเนอร์
บนหน้า
essence แปะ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 
ไม่ไม่แนะนำให้ผสมกัน
เออ
อ่ะให้ใช้โทนเนอร์ก่อนแล้วค่อยตามด้วย
อืม ครับ
essence
ค่ะ
อ่ะเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วก็มาเช็ดด้วย
อืม
essence
essence อ่า
essence บางคนอาจจะเทใส่มือแล้วก็แปะๆบนหน้า
แปะแปะที่หน้าได้
ครับ
ก็ได้
อ่านอกเหนือจากโทนเนอร์ตัวที่ขายดิบขายดีและแอบเห็นอีกหนึ่งตัว
อ่ะ ใช่
ค่ะ
คืออะไรครับ
ค่ะก็คือ Idol Stay C ห้าสิบที่เป็นแบบโทนเนอร์นะคะอันนี้เป็น
ครับ ครับผม
Acne Care Toner ที่อยู่ข้างหน้านี้
อืม
ก็คือเขามีไอสเตซีห้าสิบเป็นส่วน
ครับ ครับ
ใช่
ประกอบหลักถูกไหมน้องเป้อ่
อ่า
อืม
อันนี้เน้นควบคุมเอ่อ
าค่ะ
balancing toner เน้นควบคุมความมันและ
อ่า
เจ้าตัว Stay เอ่อ Idol Stay C Acne Toner เนี่ย ก็จะเน้นเพื่อให้ผิวขาวกระจ่างใส
ค่ะ
อืม
แล้วก็
คนละคนละวัตถุประสงค์
ครับ
ใช่
ค่ะ
คือขึ้นอยู่กับว่าหน้าเรามันเป็นหลัก หรือหน้าเราเป็นสิวเป็นหลักมีรอยด่างดำ
เป็นรอย
ครับ
เป็นหลัก
อ่าค่ะเลือก
นั่นเอง
เข้าใจ
ได้
เลือกได้แต่
เข้าใจ ครับ
ค่ะ
ว่าคนที่เป็นหน้ามันยังไงก็ต้องใช้
ครับ
อ่าใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายค่ะเห็นวางอยู่ด้านหน้าคืออะไรเอ่ย
นะคะ อ่ะ คือคนที่เป็นคนที่หน้ามันเนี่ยก็ยังอยากบำรุงอยู่
ครับ
จริง
ถูกไหมคะ
ครับ
เออ
บางทีเขาก็ต้องการความชุ่มชื้นนะคะ
ค่ะ
เป้ก็เลยเอาตัวนี้มาฝากนะคะ
ครับ
ค่ะ
ดูด้านหน้าสุดครับ
Gift ใช่ Giffarine Oil Control Active Young
ชื่ออะไรครับ Oil Control Active อย่าง
ชื่อชัดมากพี่ตั้ม Oil Control
ครับ
ใช่
ดูแลความมัน
ค่ะ
Active อย่าง
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นชุด Basic Active Young
ครับ
ค่ะ
แล้วใส่สารสำคัญไปเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วย
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ควบคุมความมันด้วย
ดูแลผิวด้วยควบคุมความมันด้วย
อืม
ใช่
ครับ
ใช้ได้ทุกวันเลยไหมน้องเป้
ค่ะ ใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ
อ่าค่ะ
อย่างที่พี่มดบอกว่าบางทีเขาเช็ดด้วยโทนเนอร์และ
ค่ะ
ออกมาจากบ้านต้องขึ้นรถเมล์บางที
ครับ
อ่า
หน้ามันมันและ
อืม
เราก็เอาตัวโลชั่นเนี่ยแหละค่ะไป
ใช้ตัวนี้ อ่
อืม
ช่วยควบคุมความมันเพิ่มเติม
า แล้วหลังจากใช้ตัวโลชั่นแล้วใช้ครีมกันแดดหรือครีมตัวอื่นได้ไหมคะ
เออ
ได้เลยนะคะก็
อ๋อได้เลย
ใช้เสริมได้
ใช่ตามเนื้อของเขาโลชั่นก่อนแล้วค่อยลงครีมที่หนักขึ้นมา
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบพระคุณน้องเป้ค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
น้องเป้ขอบคุณมากนะครับครับ
ค่ะ
และท่านผู้ชมทุกท่านครับ ถ้าท่านต้องการจะติดต่อกับเราหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถจะเข้าไปดูในเว็บไซต์เราได้ครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม นะครับ
หรือต้องการตามไปติดตามความเคลื่อนไหวของเราก็ได้นะคะใน
ครับ
Facebook ของเราค่ะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านหน้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม